มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สายมูแน่นวัดเข้าคิวบูชาผ้ายันต์พญาครุฑ มุงดูเลข 3 ตัวในบาตรน้ำมนต์ ที่วัดมงคลรัตน์คลอง 12 ตำบลลำไทร อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ได้มีประชาชนจากทั่วสารทิศจำนวนมาก มาร่วมพิธีเททองหล่อพญาครุฑมหาบารมี และพ่อปู่ลำไทรจนล้นออกมานอกวัดนะคะ โดยมีพระอาจารย์เกจิชื่อดังมากมาย มาทำพิธีในครั้งนี้ค่ะ ทางนี้พระราชสุทธิธรรมมาจารย์เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี เจ้าอาวาสวัดประยูรธรรมารามประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยคณะเจ้าภาพประกอบด้วยคุณสุรศักดิ์ผู้เกต ได้มาทำพิธี หลังเสร็จพิธีนะคะ มีบรรดาลูกศิษย์เข้าคิวบูชาผ้ายันต์พญาครุฑจนหมดวัดเลยค่ะ ขณะที่สายมูหลายร้อยคนต่างรอให้พระใบฎีกาสุเทพ จิตพาโล เกจิดังคลอง 8 เจ้าอาวาสวัดดอนใหญ่ทำการเจิม ยันสาลิกามหาเสน่ห์แล้วก็ยันณมหาเศรษฐี และพระอธิการยุทธนา ทิติธรรมโมเกจิดังคลอง 12 เจ้าอาวาสวัดมงคลรัตน์ทำพิธีเจิมหน้าผากลงนะเมตตามหานิยมณเศรษฐีณกินไม่รู้หมด เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตและก็ครอบครัวอีกด้วยค่ะ และสายมูเองก็เฝ้ารอคอยอย่างใจจดใจจ่อไม่พลาดที่จะลุ้นตัวเลข มุงดูตัวเลข 514 ในบาตรน้ำมนต์อย่างคึกคักนะคะ เพื่อนำไปเสี่ยงโชคในงวดที่จะถึงนี้ค่ะ ทางนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ